อันยองสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้โฟกัสจะมาสอนวาดตาอนิเมะผู้หญิงกันนะคะ ทุกคนวันนี้ก็มาวาดกันเลยนะคะ เริ่มเลย วันนี้จะมาวาดตารูปๆหลายๆแบบนะคะ นี่นะคะจะเป็นตาอันแรกนะ อันที่สองนะคะ เป็นตาอันที่สองนะคะ มาดูตาอันที่สามกัน เบอร์หน่อยนะคะ <laughs> อันนี้จะโค้งๆหน่อยนะคะ เป็นตาอันที่สามนะคะ รวมตาทั้งหมดนะ ประมาณนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามโฟกัสด้วยนะคะ ก็จะมีเทคนิคนี้แบบเยอะๆนะคะ มาบ่อยๆเลยนะคะ วันนี้โฟกัสขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ